สวัสดีครับ มื้อนี้ครัวบ้านๆ สิพามาเฮ็ดอ่อมหนูนานะครับ หนูเมื่อคืนนี้เฮาไปดักได้มาสองโตครับผม เดี๋ยวสิพร้อมปรุงเลยนะครับ เฮ็ดครัวทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิพาเฮ็ดอ่อมหนูกินแซ่บๆ ครับผม นี่ครับ หนูนาเฮาไปดักมาเมื่อคืนนี้นะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อย ก่อนอื่นเฮาก็สิสับก่อนครับ ครัวบ้านๆ นะครับมื้อนี้ สับเป็นชิ้นครับ พอได้กินอยู่ครับ ปีหน้านี่หน้าหนาวก็หากินหนูนานี่แหละครับ อาหารตามฤดูกาล ครัวบ้านๆ มาอยู่ร้อยเอ็ดมื้อนี้ ใส่หนูนาได้มาเมื่อคืน ถ้ากินข้าวนำกันแซ่บๆ ครับ สับ สับหนูได้เป็นชิ้นพอคำแล้วนะครับ พริกแกงที่เฮาโขลกไว้ครับ มันจะมีตะไคร้ ใบมะกรูด กระชาย กระเทียม หอมแดงครับ ใส่ลงไปเลย พริกแห้งนะครับมื้อนี้ เผ็ดๆ นัวๆ ครับ ผงชูรสครับ ใส่รสครับ ใส่หลายๆ กะแซ่บ น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่รสดี ผงปรุงรสนิดหน่อยครับ สูตรนี้เราจะไปคั่วให้มันแห้งก่อนนะครับผม เรียบร้อย ก็เอามาตั้งเทิงเตาแก๊สครับ คั่วก่อน คั่วให้มันสุกก่อนนะครับ คั่วให้แห้งให้สุกพุ้นล่ะ เดี๋ยวคั่วไปสักพักก่อนกันนะพี่น้องครับผม แต่ยังมาเบิ่งกันใหม่ครับ หยอดน้ำนิดหน่อยกันนะครับ อย่าหยอดหลาย หยอดพอบ่ให้มันติดก้นหม้อ หยอดน้ำไปนิดหน่อยแล้วก็คน คั่ว คั่วจนมันสุกพุ้นล่ะครับ หอมละ หน้านี่หน้าหนาว เฮาก็ต้องกินหนูนานี่แหละครับ กินหน้านี่แหละ อาหารประจำฤดูครับผม คั่วนี่คั่วให้สุกเลยนะพี่น้อง คั่วแห้งๆ ให้มันสุกเลยนะครับ คั่วให้จนว่าหนูสุกหนูแห้งพุ้นละ เฮาจั่งสิใส่ผักนะครับ มันจั่งสิเป็นตากิน มันสิซอยลดกลิ่นสาบของหนูได้ครับ โอเค เฮากะว่าหนูสุกแล้วครับ คั่วสุกแล้ว เฮาก็เริ่มสิใส่ผักนะครับ นี่ ผักที่เฮาใส่มื้อนี้ก็มีผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ผักอีตู่ครับผม ใส่เลย สูตรครัวบ้านๆ ครับผม อาหารประจำฤดูกาล ประจำฤดูหนาวก็อ่อมหนูนี่แหละครับ เป็นเมนูที่สุดยอดแล้ว ใส่ผักแล้วก็คนผักลงไปข้างล่างหน่อยหนึ่ง เติมน้ำน้อยๆ นะครับ เอาพอขลุกขลิกก็พอ บ่ต้องใส่หลาย โอเค เติมน้ำแล้ว เอาก็ปิดฝาไว้ ครับผม ครับผม สีสันเป็นตาแซ่บเลยนะครับ นี่อ่อมหนูนา โอเคครับ เดี๋ยวจั่งมากินข้าวนำกันแซ่บๆ นะครับเนาะ โอเค พอขั่วหนูเฮาคิดว่ามันสุกแล้วล่ะครับ เฮาก่อนสิปลงลง เฮาสิใส่ข้าวคั่วนำนะครับ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย มันสิหอมครับ แกงอ่อมสูตรอีสานนี่ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย มันสิหอม โอ้ย หอมครับผม กลิ่นเตะดังทวนๆ เลยพี่น้อง เข้านำกันได้บัดทีนี้ โอเค สุกแล้วล่ะครับ ปิดฝาไว้สักพักหนึ่ง ปิดแก๊ส หน้าหนาวๆ สำหรับภาคอีสานนี่ เขาสิกินหนูนานะครับ หน้าฤดูนี่เป็นอาหารประจำฤดูครับผม อ่อมหนูกันแล้วนะครับ บัดนี้มากินข้าวนำกันครับ บัดนี้เบิ่งนะครับ อ่อมหนู มาครับ พร้อมแล้ว ซดคำใหญ่ๆ เลยครับผม อ่อมหนู กินผู้เดียว ลูกเมียบ่กินนำ บ่เจ้าบ่กิน ไปหามาเองครับ ใส่เอง กินเอง เฮ็ดกินเอง ลองกินเบิ่งครับ มันหายากอยู่ดอก แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ ตามความขยันนั่นน่ะ ซดคำใหญ่ๆ เลย โอ้ย เผ็ด พริกแห้ง เผ็ดจัดจ้านครับผม โอเคครับ อาหารประจำฤดู ต่อไปก็สิให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับผม